สวัสดียามเช้าค่ะทุกคน นี่ก็คือผักของเรานะจ๊ะ สวยมากเลยค่ะ เมื่อวานฝนตกค่ะ มีบางต้นที่เป็นเช่นนี้นะทุกคน ก็มีรานะคะ น้องผักสวยมากเลยจ้า สวยงามมากๆ โอ้ยอีก2 อาทิตย์ได้เก็บแล้วค่ะทุกคน พาเยี่ยมชมน้องผักนะคะ น้องผักรอบนี้ต้องรอดเด้ สวยงาม ตัวนี้ก็คือเรด เรดอะไรวะ เรดโอ๊กทุกคนนี่ รากยาวสวยมากรอบนี้ ว้ายสวยมากๆเลย โตไวๆนะจ๊ะ คนสวย อ่ะ พาไปดูอีกแปลงหนึ่งนะคะทุกคน อันนี้ลงไป100ลังค่ะ ประมาณ800ต้น ตรงนี้ก็สวยค่ะทุกคน เป็น ตัวนี้เป็นอะไรนะไหนดูราก เออรากช็อตทุกคน รากช็อต <laughs> อันนี้รากไม่ออกยาวนะคะ รากช็อตแต่ก็ยังสวยอยู่นะจ๊ะ อันนี้ผักกาดแก้วค่ะทุกคน นี่สวยอยู่แทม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 แปลงโน้นจะเป็นคะน้าค่ะ ไปดูอีกแปลงหนึ่งนะคะทุกคน ตอนนี้ยังทำไม่เสร็จนะ มันเยอะมาก มันเยอะมาก <laughs> ลง100ลังยังไม่เสร็จเลยค่ะ อ่ะ พาดูตรงนี้เพิ่ม อันนี้ก็จะเป็นคะน้าเห็ดหอมค่ะ แปลงนี้เป็นคะน้าเห็ดหอมนะคะ สวยงาม ไหนดูรากคะน้าหน่อยนึง ทุกคน <laughs> คะน้ารากช็อตไปแล้วนะเห็นไหมรากไปสีน้ำตาลช็อตแล้ว แต่ว่ามีรากใหม่ออกอยู่นะคะ โอ้ยรอลุ้น น้องคะน้าแม่จะรอดไหม คือ2 วันก่อนหน้านี้มันร้อนมากนะคะ แล้วก็ฝนตกจ้ะเมื่อคืน อากาศเปลี่ยนแปลงมาก แล้วตอนนี้เหลืออีกตรงแปลงหนึ่งตรงนู้นนะคะ ยังไม่ได้ปลูกนะจ๊ะ แล้วก็อีกแปลงหนึ่งตรงนี้นะคะ อ่ะพามาดูต้นกล้า เช้านี้เรากำลังลงต้นกล้าน้องผักขึ้นฉ่ายจ้ะ นี่เลยจ้ะ อ่ะดูฝั่งนี้นะคะ นี่ก็ใกล้เดสมอลเล่แล้วทุกคน รากช็อตหมดเลยจ้ะ ปัญหานะคะที่เจอก็คือสภาพอากาศเปลี่ยนแปลง รากช็อตจ้ะ แล้วก็จะมีต้นกล้าอีกหลายต้นเลย ที่ยังไม่ได้ลงทุกคนดูสิ คือน้องจะบอกว่าน้องพร้อมแล้วนะคะ คุณแม่คะดูรากช็อต น้องพร้อมจะลงแล้วนะคะ คุณแม่พาคุณน้องไปลงกล่องหน่อยนะคะ ทุกคนมันทำไม่ทันจริงๆค่ะ นี่เลยจ้ะตอนนี้ กำลังลงต้นกล้าของ ขึ้นช่ายจ้ะ มาแบ่งปันความสุขช่วงเช้าค่ะทุกคน